ลุ้นกันต่อยกที่สอง คู่ต่อไปคู่รองแล้วนะครับประกายแก้ว2กับเอี่ยมเพชรแล้วก็คู่เอกชัยภูมิ ดวลกับทองเปียก ค่อยๆเบียดเข้าหาครับน้ำเพชรแดง ภูมิพิทักษ์น้ำเงิน ภูมิพิทักษ์นี่ซ้ายครับซ้ายจัดจ้านมาก นี่ครับเตะซ้ายไปเรื่อยครับทีบ เดินหน้าเข้าหาเดินเร็วขึ้นครับมีหมัดนำครับทั้งหมัดทั้งศอก ศอกเข้าไป ยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับ สาดไปเรื่อยครับทางด้าน น้ำเพชร ยิงหมัดอัดแข้งซ้าย ภูมิพิทักษ์ หาจังหวะอยู่เตะซ้ายครับภูมิพิทักษ์ นี่ครับซ้ายอีกแล้วครับ โอ้ครับซ้ายหวดสู้กับขวา น้ำเพชรขวาภูมิพิทักษ์ซ้าย แม่เตะกันไฟแลบแป๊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 บเลยครับบนเวที โอ้โดนหมัดกัน นี่แหละครับสวนด้วยหมัดครับทางด้านน้ำเพชรยิงหมัดตัดลำตัว ซ้ายภูมิพิทักษ์ น้ำเพชรหมัดครับจ่อยาง จ่อยางต้องกระจกหมัดครับภูมิพิทักษ์หัวซ้ายโอ้สนุกมากครับคู่นี้ ใส่กันแบบนี้ครับหมัดครับหมัด 1-2 ของ น้ำเพชร ภูมิพิทักษ์ตัดล่าง หมดยกที่สอง
แม่มันจริงๆเลยคู่นี้ ต่อไปยกที่3ครับ
ยกที่สาม แดงน้ำเพชรน้ำเงินภูมิพิทักษ์ ซ้ายคู่กับขวาครับ ปักหลักสาดซ้ายยาวๆ น้ำเพชรก็พยายามที่จะหวดขวาสู้ครับ แล้วก็มีหมัดสลับ แต่ ภูมิทัศน์นั้นก็ ว่องไวครับ แต่ก็แวบไปแวบมาครับเนี่ยมีถีบมีเตะซ้าย ไม่ปะทะครับนี่ครับเตะซ้ายแล้วก็ฉากออกเตะซ้ายฉากเกี่ยวครับแม่ลูกนี้ลูกเกี่ยวครับ คู่ต่อสู้เตะแกก็จับแกก็ดักรอครับซ้ายของภูมิทักษ์มาอีกแล้ว ซ้าย ซ้ายอย่างเดียวครับ ซ้ายไม่เขียว น้ำเพชรยิงหมัดตัดล่าง คู่นี้ดูแล้ว เข้มข้นครับ โอ้ยครับเสียหลักเสียหลักครับเสียหลักครับ ภูมิทักษ์ ขยับเข้าหาบ้างครับโอ้แกเตะตวัดครับ เตะตวัดแล้วทีบครับ น้ำเพชร ดูแล้วคล้ายๆกับพระจันทร์ฉายเลยครับน้ำเพชรแม่ดู ภูมิทักษ์ เข้าหา แต่ไม่ถึงแล้วครับ เข้าไม่ถึงแล้วหมดยกที่3
ระฆังเตือนพี่เลี้ยงลงครับยกที่4
ชมกันต่อครับ ทีมงานน้ำเงินบอกว่าให้ ใกล้ๆครับใกล้ๆ ถ้าห่างๆนั้นจะเข้าไม่ถึงครับเพราะว่า น้ำเพชรเขาไวเหลือเกิน เนี่ยพยายามขยับเข้าใกล้ครับภูมิทักษ์ ช่วงปลายยก3อาจจะหลงไปนิดนึงครับ นี่ครับซ้ายโยนขวาคืนโอ้โหนี่ครับแม่ ขวา เตะได้แต่เสียหลักครับ โอ้ตวัดซ้ายสูงนี่ น้ำเพชรบอกไม่เท่าไหร่ครับ <laughs> แต่ลีลาแกเหลือร้ายครับน้ำเพชร ภูมิพิทักษ์จะกดดันได้หรือเปล่าครับ แฟนๆก็รอเฮอยู่ครับภูมิพิทักษ์โอ้โห ถีบ นะครับถีบทำลายจังหวะ เนี่ยแกอาจจะไวกว่าครับทางด้านน้ำเพชร ภูมิพิทักษ์ speed ครับพยายาม speed อาวุธ ภูมิพิทักษ์นี่เรี่ยวแรงยังมีเยอะแต่ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ น้ำเพชรเก็บอาวุธแล้วก็ตอบโต้ด้วยลูกชุดครับ คล้ายๆพระจันทร์ฉายเลยครับแหม ดึงตัวหลบหลอกล่อ ทีบ เก็บอาวุธ ตอบโต้ด้วยหมัด หมดยกที่สี่
ต่อไปจะเป็นยกที่ 5 ยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายครับ แดงน้ำเพชรน้ำเงินภูมิพิทักษ์ แม่ฝ่ายแดงนี่เก็บอาวุธเก่งมากครับ แล้วก็ตอบโต้ได้อย่างแม่นยำ น้ำเงินก็ พยายามตามที่ทีมงานสั่งนะครับ ออกอาวุธให้เยอะขึ้น พยายามจะดีดแข้งซ้าย
หมดยกสุดท้ายครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวไว้ด้วยลูก มวยคู่ต่อไป เป็นคู่รองน้องคู่เอก นักชกมุมแดงปรบมือต้อนรับ